คนที่เกิด ใน ช่วง ไม่ใช่ผมจะพูดใหม่ <laughs> มันหมายถึงคน มิถุนเนี่ยเออการเงินจะเกิดความเป็นเกษตรมากขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์รายได้ทิศทางต่างๆเข้ามามากขึ้นแต่ ทิศทางที่มานั้นมันจะเกิดทั้งความเป็นอรินะครับแล้วก็ลาภะเอาเรื่องอริก่อนอริคืออุปสรรคปัญหาเกิดมาจากความเหน็ดเหนื่อยความมั่นคงเนี่ยกว่าจะมาได้มันต้องขยันมันต้องอดทนต้องสู้ต้องลุยเพราะว่าดาวพฤหัสเอ้ยเพราะว่าดาวอังคารมาอยู่ในเรือนการเงินซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็นอริทำให้อริเนี่ยมันทำงานอยู่นะครับอุปสรรคปัญหาหนี้สินเนี่ยทำใจเลยมีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ สูงมากนะครับ แล้วก็ ลาภะเนาะพระเอ่ออังคารก็ยังเป็นลาภะพออังคารเป็นลาภะปุ๊บแสดงว่าเออเราก็ยังมีเรื่องของโชคลาภความสำเร็จความโชคดีแถมดาวการเงินก็ยังมาเป็นเกษตรในเรือนการเงินด้วย มันผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเรื่องที่เสียเช่นเออเราเราได้รับความอุดมสมบูรณ์เข้ามามากขึ้นการเงินจากก่อนหน้านี้มันกร่อยอ่ะมันกร่อยกร่อยมันแบบอุ๊ยอะไรกันเนี่ยโอ้พระเจ้าจอร์จ เราก็จะรู้สึกว่าเออมันมันดีขึ้นแหละมันดีขึ้นแต่เรายังต้องคอยเคลียร์คอยแก้ไขปัญหาอยู่ นะครับบางคนเนี่ยเหมือนแบบมันต้องทำอะไรมากกว่าคนอื่นหน่อยจะรู้สึกประมาณนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้สำหรับชาวมิถุนครับว่ามันจะมีเรื่องให้ต้องคอยจัดการคอยดำเนินการต่างๆแต่จะเป็นช่วงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เรามีสิ่งที่เรียกว่าพื้นดวงที่เราต้องดูเป็นเหตุปัจจัยหลักมากกว่านะ เออคือเหมือนแบบมันก็ต้องเอามาเทียบกันอะถ้าพื้นดวงการเงินคุณไม่ได้ดีอะ ถึงแม้ดาวจรที่มันเข้ามามันจะเป็นดาวที่ดีมากแต่ถ้าพื้นฐานเบสมันไม่ได้ดี มันก็จะส่งผลให้เหมือนแบบเออมันมันดีขึ้นนิดหน่อยมันไม่ได้ดีขึ้นมากขนาดนั้นไม่เหมือนคนอื่นที่ดาวเขาแบบดีกว่า นะครับ อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การดูดวงควรประกอบไปด้วยสติปัญญาและการพัฒนาตัวเอง เราควรจะมีการพัฒนาสร้างกรรมที่ดี สร้างเหตุที่ดีเพื่อให้เกิดปัจจัยที่ดีให้เกิดผลที่ดีด้วยตัวของเราเองนะครับ เชื่อดวงเชื่อได้แต่ไม่ควรเชื่อมากควรเชื่อที่ตัวเราเองเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการดูดวงควรประกอบไปด้วยสติปัญญาอย่าลืมดูดวงให้เหนือดวง นะครับ บ๊ายบาย